เปลี่ยนคลิปเต้นธรรมดาแบบข้างล่างให้เป็นคลิปเต้นเจ๋งๆแบบข้างบนทำง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กบจะไปสอนให้นะคะ วิธีนี้ทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ไม่มีพื้นฐานการตัดต่อก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ เพราะแม่กบคัดวิธีที่ง่ายที่สุดมาให้แล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ให้เรานำคลิปวิดีโอที่เราต้องการเข้ามาใน CapCut ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนเครื่องมือข้างล่างเพื่อหาคำสั่งเอฟเฟกตัวนี้ค่ะ แล้วให้เรากดเลือกเอฟเฟกเลยค่ะ แล้วให้เราไปที่คำว่าเอฟเฟกวิดีโอ แล้วให้เราไปเลือกหมวดหมู่ไนท์คลับ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกเอฟเฟกที่เราต้องการได้เลยนะคะ เอฟเฟกที่แม่กบเลือกมาก็จะมีการเคลื่อนไหวของกล้องนะคะ แล้วก็flashlight 2นะ แล้วก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะโฟกัสแบบหมุน ทุกคนลองไปเลือกเอฟเฟกที่ตัวเองต้องการ มาใส่ดูค่ะ ไปลองเล่นกันนะคะ ถ้าชอบเรื่องการตัดต่อสร้างตัวตนสร้างรายได้ให้ AI ทำคลิปให้ติดตามแม่กบเอาไว้นะคะ